ฝ่ายบริหารจะทำงานไม่ได้ถ้าไม่ฝ่ายสนับสนุนก็คือเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกัน และก็งานมวลชนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าอาชีพเรานะครับหมออนามัยก็คือ สร้าง นำซ่อม สุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัวเราครับ การทำงานที่เกิดปัญหาก็ทำให้เราได้มาย้อนนึกถึงตัวเรานะครับ มีการแก้ปัญหาทำให้เราเติบโตขึ้น นะครับซึ่ง อยู่ที่นี่นะครับทำงานคนเดียวคงไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงาน โดยเฉพาะพี่นกนะครับธัญเนศคำพองนะครับก็มาอยู่ก่อนผมสองปี นะครับผมอยู่ณตอนนี้เนี่ยสิบหกปีละพี่นกสิบแปดปี นะครับก็อยู่ด้วยกันมา ก็เป็นเหมือนพี่เป็นน้องนะครับ มีปัญหาบ้างมันก็เรื่องของการทำงานนะครับ หลังจากเสร็จทำงานเราก็ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับก็ แต่ก่อนเราก็อยู่กันสองคนนะครับ จนกระทั่งได้ มีล่าสุดก็คือได้น้องจ๋อมมุตตา หัวหน้าสถานีอนามัยบ้านหนองค้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ ยาวมาครับก็ จนมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเป็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับจริงผมชอบตำแหน่งหัวหน้าอนามัยมากกว่านะนะครับมันฟังดูแล้วเป็นกันเองนะครับไม่ยาวด้วย นะครับซึ่งมาอยู่ที่นี่นะครับก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก ฝ่ายท้องถิ่นนะครับท้องที่ ท่านนายกอบตแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ทีมงานเจ้าหน้าที่อบตนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย ทีมพี่น้องอสมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องอสมที่นี่นะครับ เป็นตำบลเล็กๆนะครับแต่มี ทีมงานอสมอยู่ทั้งหมดร้อยหนึ่งคนนะครับ ซึ่งตอนผมมาใหม่นะครับ มันก็จะมีความขัดแย้งระหว่างอสม กับผู้นำชุมชน นะครับแต่ก่อนมันไม่มีค่าตอบแทนนะครับผมก็เลย คิด ได้ประการหนึ่งก็เลย ดึง ผู้นำชุมชนทุกคนนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับอบต เข้ามาเป็นอสมทั้งหมดเลย เพื่อลดความขัดแย้งนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ก็ ทำงานด้วยความราบรื่น มีปัญหาบ้างก็ตามปกติของคน ที่ทำงานนะครับ จบจาก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีนะครับ จบมา เริ่มทำงานบรรจุครั้งแรกเนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปดที่ สถานีอนามัยบ้านกระแซงนะครับตอนนั้นก็มีพี่อึ่งประยุนศรีหารสายนะครับเป็นหัวหน้า นะครับอยู่กับพี่อึ่งพี่ก้อน นะครับ สถานีอนามัยบ้านโนนสว่างได้งบก่อสร้างใหม่ ก็เป็นผู้บุกเบิกนะครับของสถานีอนามัยบ้านโนนสว่างมีพี่นิติพลพรหมประดิษฐ์เป็นหัวหน้ามีผมแล้วก็มีคุณประยงภักเพียร อยู่ที่โนนสว่างหนึ่งปีครับ ก็ย้ายกลับมาอยู่ที่กระแซง รวมเสร็จแล้วครับก็อยู่มา เก้าปี นะครับรวมโนนสว่างก็เป็นสิบปีนะครับก็ได้ พอดีแต่งงานนะครับก็มีลูกแล้วก็ ขอย้ายมาใกล้ที่ทำงาน ของแฟนนะครับก็เลยได้มาอยู่ที่ สถานีอนามัยบ้านหนองค้า ในครั้งนี้นะครับเหตุผลที่ ผมไม่ได้ย้ายนะ ผมสอบเอานะครับ เออผมสอบเอาเพื่อ เหตุผลหลักๆก็คืออยากกลับไปอยู่บ้านเกิดนะครับ ผมตั้งแต่จบมาเนี่ยนะครับ อยู่อำเภอพยุมาตลอดยี่สิบห้าปีเนี่ยจะเข้ายี่สิบหกเนี่ยนะครับ พี่น้อง ที่ตำบลสำผมเนี่ย ผมแทบ จำชื่อไม่ได้จำหน้าไม่ได้ นะครับก็ พอดีเมื่อปีที่แล้วนะครับคุณพ่อเสียนะครับ ก็คุณแม่ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับก็ อยากกลับไป ดูแลท่านบ้างนะครับไปดูแลพี่น้อง ชุมชนบ้านเกิดของตนเองบ้าง นะครับเพื่อที่จะ นำประสบการณ์ทั้งหมดที่อยู่พายุเนี่ยยี่สิบห้าปีเนี่ยนะครับ ไปพัฒนาบ้านเกิดตนเอง นะครับให้มี สุขภาพที่ดี นะครับ เหมือนกับวิชาที่เราร่ำเรียนมา ตั้งใจทำมาก็คือ อยากสร้างสุขภาพ ให้พี่น้องมี สุขภาพดี มีความสุขครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ สำหรับทีมงาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพยุนะครับที่ ได้อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบห้า ปีนะครับได้ ให้ผมได้สั่งสมประสบการณ์ นะครับขอบคุณทีมงาน ทุกรพสตนะครับทีมงาน พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการทำงาน นะครับ ก็ผมจะเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ เพื่อ สิ่งที่เรายึดมั่นก็คือนะครับ ประชาชน สุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขครับขอบคุณครับ